ของทางเทศบาลเมืองชุมพรที่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เราจะเคารพสักการะศาลเสด็จในกรมหลวงชุมพรที่และฟื้นฟูคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองชุมพรที่ชุมชนสารขาคุณภาพชีวิต ในส่วนของผู้พิการนะคะ เทศบาลเมืองชุมพรของเราก็ไม่ได้ละทิ้ง ให้กับผู้พิการในเรื่องของกลุ่มของฌาปนกิจสงเคราะห์เพื่อไปวางจำหน่ายแล้วก็ไปสร้างรายได้ให้กับผู้พิการในเขต นอกจากนี้เรายังมีในส่วนของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์เทศบาลเมืองชุมพร ซึ่งในแต่ละครั้งนะคะ เราก็สามารถที่ผู้ด้อยโอกาสหรือว่าเพื่อที่จะสร้างรายได้เอาเข้ามาในส่วนของโครงการส่งเสริมอาจใช้เกณฑ์ในเรื่องของการพิจารณานอกจากนี้เราก็ยังเชิญชวนในกลุ่มของผู้ยากไร้ภายในพื้นที่เขตบาลร่วมกันพัฒนาให้เทศบาลเมืองชุมพรของเรา ส่งเสริมให้พี่น้อง เพื่อที่จะได้กาชาดรวมน้ำใจ ช่วยเหลือผู้ยากไร้นะคะ วันนี้ได้ลงพื้นที่กันสองคือบริเวณชุมชนท่านางสังนะคะ ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ เสร็จพิธีจากตรงนี้มอบบ้านจำนวนสองหลังด้วยกันนะคะ ซึ่งงบประมาณในการจัดสร้างบ้าน ค่ะและในวันนี้นะคะจะได้นำเรียนทุกท่านในส่วนของการมอบบ้านกาชาดรวมน้ำใจช่วยเหลือผู้ยากไร้ ซึ่งในวันนี้นะคะ เทศบาลเมืองชุมพร เหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรดำเนินประพฤติดีไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ประกอบอาชีพสุจริตขอเรียนเชิญนางกนิษฐา ภูลศิริรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรกล่าวรายงานต่อประธานในพิธีกับเรียนเชิญค่ะ
กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี มอบบ้านให้ผู้เดือดร้อนไม่มีที่อยู่อาศัยในเขตเทศบาลเมืองชุมพรในวันนี้ เหล่ากาชาดจังหวัดเป็นองค์กรสาธารณกุศล ปฏิบัติงานเป็นตัวแทนของสภากาชาดไทย มีหน้าที่ชุมพร ยังมีความเดือดร้อนในเรื่องที่พักอาศัย ดังนั้นเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตไป จึงได้อนุมัติงบประมาณประจำปีพศสร้างบ้านให้กับผู้ประสบปัญหาความเดือดร้อนสนับสนุนครอบครัวละ หนึ่งแสน บาท ในการนี้เหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรนาครั้งเลือกได้รับงบประมาณในการสร้างบ้านคือ นางสาวนงรักนวลจันทร์ บ้านเลขที่ สิบหก
ท่าน นายกเทศมนตรีเมืองชุมพรนะครับ ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดชุมพร ท่านคณะกรรมการเหล่ากาชาดแล้วก็ กรรมการ ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดชุมพรนะมีท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดท่านพนักงานจังหวัดนำทีมมานะครับ แล้วก็ ท่านสททั้งหลายนะครับ แล้วก็ข้าราชการพี่น้องอสมแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เห็นว่ามีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยในเขตเทศบาลเมืองเมืองชุมพร ในวันนี้นะท่านนายกคุยไว้เมื่อสองวันก่อนนะเป็นให้ทุกท่านทราบนะครับว่า เหล่ากาชาดมีวัตถุประสงค์วัตถุประสงค์เพื่อช่วยงานสาธารณกุศลนะครับ และช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากนะครับ และผมก็เรียนท่านว่าจริงๆเนี่ย เหล่ากาชาดก็จำเป็นต้องหาทุน พอได้ทุนมาก็เอาเงินมาคืนกลับให้คนในพื้นที่ อย่างที่เรากำลังจัดงานเดือนธันวานะครับ ผมก็เรียนท่านนายกว่าจริงๆมันยังมีนอกจากในเขตเทศบาลแล้วเนี่ยมันยังมีเขตอีก หลายที่นะที่เดือดร้อนก็ฝากท่านว่าที่นายกเหล่ากาชาดแล้วก็ทางคณะกรรมการนะครับว่าถ้าปีนี้เราจัดงานได้ไม่ได้ไม่ได้ขายสลากมันมีการขาดเงินสะสมหรืออะไรลองลองดูนะว่า ปีนี้ถ้าทำได้สักแทบอยู่ไม่ได้เลย ถ้าหลังละแสนอย่างเงี้ยยังพอ หกห้าต่อหกหกเนี่ยถ้าทำได้สักสิบหรือยี่สิบหลังเนี่ยหรือยังต่ำเนี่ยถ้าเรามีสร้างบ้านตามโครงการของเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรนะครับสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะขอบคุณมากครับ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเลขที่บ้าน ห้าสิบเจ็ดทับสี่ ถนนกรมหลวง ตำบลท่าตะเภา อำเภอเมืองในวันนี้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นมงคลนะคะ แล้วก็เป็นความยินดีกับในส่วนของคุณพี่วัลยาช้อยประเสริฐนะคะ ที่ได้มีบ้านไว้บริษัทชุมพรโอเชียนกรุ๊ปจำกัดได้มอบมาให้จำนวนสองชุดด้วยกันนะคะ อ่าค่ะถือแบบนั้นได้เลยนะคะ แล้วก็พร้อมพัดลมอีกหนึ่งตัวด้วยนะคะ จากบริษัท ชุมพรโอเชียนกรุ๊ปจำกัดนะคะ ซึ่งในส่วนของบริษัทชุมพรโอเชียนกรุ๊ปจำกัดนะคะ ก็ได้นำมามอบไว้ให้กับทางท่านนายกศรีชัยนะคะ เพื่อที่จะมอบต่อให้ ค่ะ และนอกจากทางเทศบาลเมืองชุมพร ซึ่งส่วนหนึ่งนะคะ ก็ได้นำมาแพ็คถุง ก็ค่ะมอบ นะคะ อันนี้ในส่วนของเอ่อเงินสนับสนุนนะคะ ที่ในส่วนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรมอบให้เพื่อที่จะนอกจากนี้แล้วเรายังมีในส่วนของพันธุ์ไก่ไข่ที่ทางเทศบาลเมืองชุมพรเอา
แรงแรงเดี๋ยวแตก ท่านนายกท่านนายก ท่านนายกบอกชอบไปยืนด้วย นายกเชิญเชิญถ่ายรูปหน่อยครับ
เลยนะคะ เป็นลุง
เอาพูดอะไรหน่อยก็ได้ไหม เทศมนตรีเมืองชุมพรนะครับ ท่านคณะกรรมการเหล่ากาชาด ท่านสมาชิกของเทศบาลนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนเรียนนะว่าจริงๆเมื่อกี้มานี่เป็นหลังที่สองนะครับ เมื่อกี้ก็พูดได้คุยกันแล้วว่า เหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรนะครับ เป็นองค์กรสาธารณกุศลแก้ไขนะครับ เป็นการเสริม หน่วยราชการองค์กรปกครองท้องถิ่นอย่างเทศบาลนะครับที่เวลาจัดงาน ต่างๆที่กาชาดมีรายได้มานะเงินก็เอากลับคืนมาดูแลพี่น้องประชาชนนะฮะแล้วผมก็เรียนนะครับว่าปีมีของมามอบเพิ่มให้นะครับ ทางท่านนายกเทศมนตรีก็มีของมามอบเสริมให้เยอะแยะนะครับ ก็เป็นกำลังใจแล้วก็
นางสาวนงลักษณ์นวลจันทร์นะคะ ซึ่งมีอายุ สามสิบหก ปีค่ะ น่าจะอาก็ดูแลโดยเฉพาะในส่วนของ ให้กับพี่น้องในชุมชนท่านางสังแห่งในขณะนี้ท่านผู้ว่าก็มอบเงินทุนให้นะคะ เพื่อที่จะจัดซื้ออุปกรณ์ที่นำมามอบไว้ให้ จังหวัดชุมพรนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ในส่วนของภาครัฐภาคประชาชนค่ะ ถือเป็นความยินดียิ่งนะคะ
ก็เจาะอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกาวหมดร่วง ครับทำอะไรได้มากในห้องทำครัวทำอะไรได้นะครับ
พันไก่ไข่มามอบไว้ให้ที่บ้านหลังนี้ด้วยเช่นเดียวกัน และในขณะนี้นะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร นายวิสาภูลสิริรัตน์นะคะ ท่านจะดำเนินการประชาชนในเขตเทศบาลเมืองชุมพรต้องขอนะคะ และในส่วนของท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดชุมพรวันนี้ด้วยนะคะ ท่านได้ลงพื้นที่มา